ลุยสนามบั้งไฟแสน Ep2 คลิปนี้ครับ พาทุกคนมาเบิ่งบั้งไฟแสนที่สนามบ้านโนนกอก มาชมบั้งไฟฟอร์มฮอต ลูกชายหล้า บั้งไฟฟอร์มเก่ง บรรจรัตน์ 88 ปีศาจหาง ของแท้ ส.ราชวงศ์ และบั้งปิดท้ายค่ายเฒ่าส่ำน้อย ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องโดมออนซอนเดไว้ด้วยนะฮะ หมานๆ นะ
บรรจรัตน์ 88 ครับ บรรจรัตน์ 88
มันสิฮ้องได้บ่ล่ะ ผู้เดียว
เข้ามาจุดนี้มื้อนี้นะครับ เทพแซมนะ เช็คความพร้อมของหาง พี่เลี้ยงเนี่ยต่อสายไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้ครับว่าบรรจรัตน์ 88 ผลงานสิออกมาในลักษณะรูปลักษณ์ใดเด้อ มันๆ นะ
ใส่นอกบ้าน
บรรจรัตน์ 88
มัน
มากับไผมื้อนี้
ผู้เดียวครับ ผู้เดียว
มันหวานนะ เอามาลุ้นครับ มาลุ้นบรรจรัตน์ในมื้อนี้นะครับ ขอให้มันหมานนะ บรรจรัตน์ 88 ครับ บรรจรัตน์ 88 ครับ ตลาดหุ้นคึกคักมากครับ ตลาดหุ้นคึกคักมากๆ นะ บรรจรัตน์ 88
อนุมัติให้ด้วย
มาลุ้นกันเบิ่งกันในมื้อนี้ครับ บรรจรัตน์ 88
ยกมือพลาดไปลูกเด้อ ขนาดขยับเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อนุมัติแล้ว ช่างอนุมัติเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ทำคะแนนได้หลายๆ นี่คืองานบรรจรัตน์ 88 ปฏิงานจอ
สาม สอง ไป ไป
ไปลูกมา ไปลูกมา จะบังเนี่ยลูก จะบังเนี่ย ดันไปลูก ไป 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 ไป
ลี่ ลี่
เยี่ยมมากๆ
บรรจรัตน์ 88 นะครับ
ออกจากฐานเนียนเหลือเกิน สุดยอด บั้งนี้ละ สิพาหมู่ผ่าน โยกลูก หา
เปิดก็บ่เปิดราคา สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
พ่อใหญ่เด้อสิกอม
บรรจรัตน์ 88 ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศการลุ้นการเชียร์หน้าฐาน
เป๊ะ เป๊ะ สมควรแก่เวลาเทพ
บอกง่ายครับ
ครับ เริ่มโยก เริ่มเบรก การวางหางเริ่มนะ
แก้ผ้าออกกระตกดากเป๊ะเป๊ะ หางดี
โอ้ย สร้างบ่ได้ตี
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่
มันขึ้นสูงนะ
สุดยอดเลย
เออ ทิศทางดีพร้อมนะ ครับผม
มาเป็นทอสองเนาะ
บรรจารัตน์ 88 นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง
เป็นไฟ
รีแอคชั่นของช่างในการลุ้นการเชียร์ ในการลุ้นการเชียร์
วางหางแล้วเบาเลย
สุดยอด สุดยอดครับ
โอ้ย 48 เสียดายราคาสูง โอ้ย เสียดายราคาครับ ราคาสูงไง
สูงเนาะ บรรจรัตน์ 88 ครับ
ครับ 59
โอ้ย มองเล่นเลย เอาถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าการทำงานในจังหวะแรกของบรรจรัตน์ 88 ถือว่าเนียบมากๆ ครับ เอามาลุ้นเวลาสุดท้ายกันว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดนะครับ
สูง
บรรจรัตน์ 88 กินน้ำเด้อๆ เป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
จัดไปครับ จัดไป
เขาบีบบ่เนาะ บรรจรัตน์ 88 เขียวแน่นอน น่าติดตามมากๆ ครับ กับบรรจรัตน์ 88 นะ นี่คือทีมงานนะครับ ก็รวมตัวกันอยู่นี่นะครับ ทีมงานของบรรจรัตน์ 88 นะครับ เอารอฟังเวลาสุดท้ายครับ กับบรรจรัตน์ 88 เอาลุ้นเวลาของบรรจรัตน์นะครับ ทีมงานก็ลุ้นกันอยู่นี่นะครับ บรรยากาศการลุ้นหน้าฐานนะครับ 400 ครับ หลายเติบ
อย่าไปตกสวนหมอน เพิ่นสิเสียดอกแนวอูมอน อย่าไปตกลงของใน
400
ผ่านใหญ่
400 ผ่านไป
น้ำที่ไหลบ้านเจ้าเอาไปทางลุ่มเปื่อย
กับเบอร์เลข 17 18 วินี่
อย่าไปตกกลางหมู่บ้านเพิ่นสิตื่นตกใจ อย่าไปตกลงนาเพิ่นสิเสียดอกแนวโอกา
อย่างทำเวลา
มันสิลงพื้น
ตามลงมา เต็ม 25
มันลงพื้น
425
425 คะแนน
บ่เห็นบั้งไฟกับเบิ่งบรรยากาศเอานะครับ นะ บรรจรัตน์ 88 425
ไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ด พอแล้วเจ้าดอก
ส.ราชวงศ์นะครับ กำลังเอาไฟขึ้นฐานนะครับ แล้วก็สิตกแต่งนะครับ บ้านโนนกอกนะครับ สนามบ้านโนนกอก วันที่ 1 สิงหาเด้อ มื้อนี้นะครับ
พี่น้องท่านเด้อ หลังจากนั้นก็ อ.เฉลิมพล ไพศรีทอง โพธิ์เจริญ เทพสมพร ส.สวรรค์สร้างนะครับ ฐานที่ 2 ฐานที่ 1 ส.ราชวงศ์ ลูกชายหล่า จ.เจริญสุข เขาคำน้อย
แต่
จับหางไว้นิดนึง
เอาเขาเจ้าเหรียญไปที่คนนะครับเจ้า
ขาดกันเมื่อไหร่นะครับ
กับทีมงานสองพี่น้องครับ
ครับยังบ่ทันลงตัวครับกำลังคุยครับกำลังคุย
มันจะลงมาตัวนี้ เดียวก่อนแต่ก็ต้อง อย่าใส่กันได้อย่าใส่กันเร็ว
ตั้งการได้การได้ตั้งการได้ เตียวเขาดอกสราชวงศ์ครับมันๆนะครับ100%แล้วนะครับติดตั้งนะครับจะมาลุ้นกันในมือนี้เด้อนะครับ ส่วนมือต่อนั้นนักมวยเด้ออย่าไปยุ่งอย่าไปเหยียบกับเพื่อนเด้อ ถือเด้อ อ่ะสราชวงศ์
ครับครับผม ทีมงานของสราชวงศ์4590คือเลขกำกับ
มันๆนะ มันๆนะดีสราชวงศ์
ทางฟังใช้ไม่ค่าหลบนั่นนะครับใช้ไม่ค่าหลบด้วยนะครับไพ่ดำออกมาไพ่ดำ อย่าดูแข็งอย่าดูแข็งออกมา ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานสราชวงศ์จงโชคดี
3 2 1ไป อ้าว อ้าว อ้าวไปลูกไป เฮ้บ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 ครับเป็นไฟเต้า3-4รอบไปได้นะครับ ครับเป็นไฟเสียงอแอเดี๋ยวได้เด้อ น้องแอน กับเป็นบังไฟเสียงอยากเป็นโหบสีอ่อนๆนะครับ
ลุ้นกันไปครับลุ้นกันไปก่อนนะครับสำหรับสราชวงศ์
9 3 4รอบ ตัวเลขสูง
เดี๋ยวบอกให้งาม เอาปีศาจหางอยู่แล้วครับสำหรับสราชวงศ์ครับมีลุ้นมีลุ้น
รุ่นละ
มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่
หัวไฟเปิด
เอาลุ้นกันครับลุ้นกันนะครับสำหรับมือต่อนั่นนักมวยเด้อ <laughs> อ่ะลุ้นบั้งไฟครับว่า
เริ่ม หม่องอยู่หม่องนอน
สิออกเลขไหน
หางดี
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการลุ้นการเชียร์ของทีมงานและกับบรรยากาศหน้าฐานนะครับ ไป เอาละครับ นี่คือบั้งไฟฟอร์มฮอตอีกหนึ่งค่ายครับ ลูกชายหล้านะครับ ลูกชายหล้าจากบ้านลิฟ้านะครับ ฟอร์มนี่ว่าฮอตฮิตเหลือเกินครับ ฟอร์มหลังๆ มานี่
ครับ เอาอย่างงานเป็นทีมครับ
สุดยอดมากๆ นะครับ ฟอร์มนะครับ มาเบิ่งฟอร์มในมื้อนี้ก็แล้วกันละนะครับ 1 สิงหา โนนกอก 67 ลูกชายหล้านะครับ
230 ผ่านไป
ลูกชายหล้านำบั้งไฟขึ้นฐานแล้ว มันมานะลูกชายหล้า
โยกคอยหมุนตีลูกเชือกตลอดนะครับ
บรรยากาศหน้าฐานในการลุ้นบั้งไฟของ ส.ราชวงศ์นะครับ โอ้ย ได้ลุ้นหลายขยักเหลือเกินนะครับ นะ
เบาเด้อครับเด้อ
เบานะครับ นี่คือปีศาจหางของจริงนะครับ
270 ผ่าน
270 ผ่านไป ส.ราชวงศ์ครับ ลุ้นกันครับ ลุ้นกันไปก่อน ให้เบิ่งบรรยากาศการลุ้นนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
มันจะลงไปกระทบก้อนดำๆ นะครับ ดูด้วย ต่อก้อนดำนะ
มือต่อกับลุ้นอยู่หั้นนะครับ นั่นน้องมือต่อกับลุ้นอยู่หั้นนะครับ
เป็นมันเบา
เบามากๆ ครับ สำหรับ ส.ราชวงศ์
แน่นอน
300 ผ่านไป
300 ผ่านไป
ออกมาแล้วนะด้านขวา ตอนนี้นะหรือว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนนั้นกัน
ขาของคนดำๆ ครับ
โอ้ย ลุ้นครับ ลุ้นครับ
กันนี่ละ
นี่คือบรรยากาศการลุ้นนะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ โอ้โห บีบหัวใจแฮง บีบหัวใจแฮง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรีแอคชั่นของช่างนะครับ
เบาดีตลอดนะครับ พี่น้องกับเบิ่งนำกันเด้อ
330 ผ่าน
เบาดีครับ
330 ผ่านไป
เท้าแหลมๆ นะครับ ครับ ไอ้มีสองสั้น มันจะมาตกสั้นแรก ไอ้สั้นที่สองนะครับ ปลายแหลมๆ ด้วยท่านเด้อ ครับ ผู้เห็นมันก็เห็นอยู่ดอกหาว่าไป
ครับ เบรกดีเบาดีตลอด
เอาสี่สับลาบอยู่ เบาดี เมฟดี
50 ผ่าน
350 ผ่านไปใช่ไหม
โอ้โห เห็นแล้วมันไปไกลครับ ผ่าน
400
ไม่แตะไปไหมครับ
ไล่เท่าไหร่
บ่ได้เล่น
กินน้ำลอยหนึ่ง
เบาๆ 65 แล้ว
โอ้ สายตัน
จากช่องนั้นลงมา มันจากภาคดำลงมา มันสิมีช่องขาวๆ
นี่คือบรรยากาศการลุ้นนะครับ สำหรับ ส.ราชวงศ์ เบาเป็นเบา ปีศาจหาง
ครับ กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าไปกระทบจุดนั้นนะครับ 80 ผ่านไป
380 ผ่านไป โอ้โห
นะครับ เท่าที่เบิ่งนะครับ เลข 400 บ่บังนะครับ
ย
ครับ 400 พอบางนะครับ
400 นี่นะครับ ปีศาจหางของจริงครับ ปีศาจหางของจริง
คอยโยกคอยหมุน ลดระดับเบาๆ พี่น้อง มันจะมีกลุ่มขาวนะครับ กลุ่มขาวกลุ่มหนึ่งอยู่เหนือเสาไฟสูงๆ ขึ้นไปนะครับ มันสิเบียดทางซ้ายของกลุ่ม
เดี๋ยวผมสิพามาหาเจแอนกับมือต่อของผม
410 ครับ เดี๋ยวพี่น้องตั้งใจ
มันได้ลุ้นหลายเที่ยวนะเลยเนาะ
หัวใจจะวาย
สุดยอดครับ สุดยอด นี่คือ ส.ราชวงศ์นะครับ
423
423
423
นี่นะครับ ปีศาจหางของจริงนะครับ ส.ราชวงศ์ ลูกชายหล้าครับ ลูกชายหล้านะครับ บั้งไฟฟอร์มสดใส ฟอร์มฮอตจากบ้านลิ้นฟ้านะครับ ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ ยกเว้นมือต่ออย่างเดียวเลย ผมขี้เกียจครับ ยังก่อ ฉายายังก่อ ฉายายังก่อ
อ้วนเทวดา
อ้วนเทวดาครับ อ่ะ ลูกชายหล้าครับ หยอกหยอกเสี่ยวซื่อหรอครับ เสี่ยเปียกนะครับ หมู่กันเนี่ย หมู่กันนะครับ ลูกชายหล้าบั้งไฟจากบ้านลิ้นฟ้านะครับ
กินพร้อม
ปีศาจหางจากบ้านลิ้นฟ้านะครับ ลูกชายหล้า เดี๋ยวมาเบิ่ง แล้วก็มาลุ้นมาเชียร์ไปนำกันครับ กับลูกชายหล้า มันๆ นะ
โอ้ย โอ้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 
ลูกชายหล้าครับ ลูกชายหล้านะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ มาเบิ่งกันในมื้อนี้เด้อนะครับ มันๆ นะ ลูกชายหล้า
เกเดมาลูกลำ มาลูกลำ มาจับเวลา ดนดันหอบต้องมาจับเวลาที่บ้านโนนกอก
เอาละครับ ลูกชายหล้าครับ 50 90
ครับ กับทีมงาน
เลขกำกับของลูกชายหล้าในมื้อนี้นะครับ เอามาลุ้นมาเบิ่งกันครับ มาลุ้นมาเบิ่งกัน นี่คือบั้งไฟเก่งจากบ้านลิ้นฟ้านะครับ
อนุมัติแล้วนะท่านเด้อ ช่างอนุมัติแล้วนะครับ กับทีมงานลูกชายหล้า ขอพี่ขอน้องขยับนะครับ ขึ้นสูงสูง
ฐานพุ้นเด้อ ฐานพุ้นเด้อ ลูกชายหล้านะครับ ฐานพุ้น
เป็นบั้งไฟที่การตลาดดุเดือดมากๆ นะครับ เลข 50 90 ขยับครับ
50 90 ก็เลขกำกับเด้อ
ลงซาซา
โอ้ย ขนคิงลุก
ทำคะแนนได้เยอะๆ ขอทีมงานลูกชายหล้า จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย ตึงๆ ครับ ตึงๆ แล้ว ลูกชายหล้า โอ้ย น่าเสียดายแฮง ควันไหลกลบ เดี๋ยวรอเช็ค รอฟังเวลาสุดท้ายครับ ตอนนี้ควันไหลกลบอยู่
รุนแรงมากๆ ปัจจัยเยอะนะครับ ค่ายใหญ่มาตรฐาน
ไปสะดุดรุนแรงครับบอหมานครับในมือนี้นะครับโอ้ยเสียดาย
ดีที่สุดแล้ว
ฟอร์มสดใสมาตลอดแล้วก็มาสะดุดในสนามนี้ครับ นี่คือความ
โคโลเลย
ผิดพลาดทางบังฟืนบังไฟย่อมเกิดขึ้นได้นะย่อมเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ กล้องเขาก็สุมพาควันเลย
ทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นได้นะครับนี่คือบังไฟที่สะดุดแล้วก็บ่หมานนะบางนี่มันบ่หมาน
ตัวนี้มันบ่เบียดควันเลยแล้ว
เอาถ้าฟังเลขสุดท้ายกันแล้วกันครับ ลูกชายหลา
เชิญรับประทาน
ครับผม
เบื้องต้นนั่นเชิญรับประทานแล้ว
ได้ครับ
รอฟังเลขสุดท้ายเลยครับ
ครับต้องขอประทานอภัยกับพี่กับน้องแทนทางทีมงานลูกชายหลานกันเด้อปัจจัยเยอะสู้แล้วสู้บ่ไหวนะครับขอสู้ในบังต่อไป
ไปไหนก็ยกมือแกแรแกแรนั่น
100 คะแนน
สดสดจากไร่
โอ้
เยอะครับมีข้างต้องถามถึง มึงกระเลข50 90นะครับ
เอาฟังเลขสุดท้ายครับรอฟังเลขสุดท้าย
ไป ต้นตรวจ รอคะแนนจริงจากคุณจับเวลานะครับ
เอาสำหน่อยจะไปไหนมัน
ครูมันเลย280เลย ยาย
โอ้ยผมไฟแห้งคุณเนาะ แห้งเกิน
คิดว่าหมองไฟมันสิสดแน่บ่ นี่เด้อครับหมองไฟ
กับทีมงานอเฉลิมพล
ลูกชายหลานะครับ
พี่น้องพิจารณานะครับวันนี้อาจารย์ศรีท้วนเป็นผู้ควบคุมการแสดงนะครับศรีท้วน
เวลาสุดท้ายเลยเนาะ นะครับอยู่ในช่อง
อาจารย์ศรีท้วนจากนนท์โคนนะครับควบคุมการแสดง
ผิดควร
หรือว่าปิยะสุกอฟ้านั่นแหละพี่น้องแล้วแต่มักท่าน
บ่หมานครับลูกชายหลามื้อนี้บ่หมานแพ้
รอตะเลข คุยกันท่าน
ผมแก่เจ้าดูผมแก่มา3 หางผม
ปั่นกันซะบางนี้ใกล้แล้วนะครับ
ได้บัตรคุ้มเท่านี้ ที่มือนั่นผมไปเปิดเลยเงินแสนนึง
ก็ประมาณว่ามันจะกระทบแล้วนะครับ
เอารอเวลาจริง
ตามลงมา ตึง
เวลา
170
170นะครับ170บ่หมาน
170ครับ
เอาละครับเถาซ้ำน้อยนะครับนะเขาหอดฐานแล้ว ไฟจากบ้านพระคะนะครับ บั้งสุดท้ายของปีของค่ายในปีนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นแล้วก็มาให้กำลังใจกับเท่าสำน้อยนะ
เอาพร้อมยัง
เออ คุยนำลาวโลดน่ะ
เอาแล้วพอได้ เดี๋ยวสิเบรกอีกได้นี่ ครับ ทีมงานไผ่สีทองครับ
มันหาบ่ทันพ้ออยู่เลข 300 น่ะ มีแต่ 200 กว่า
เดี๋ยวขึ้นมาใส่เบรกอีก
ไปลูกไป
เดี๋ยวจะซ่านะครับ
หางเอาเข้ามาเลย หางเข้ามาเลย หางมันยาว
ไผ่สีทองครับ ไผ่สีทอง ไผ่สีทองแล้วเป็นเทพสมพร เป็น ส.สวรรค์สารกันเด้อ
ใส่มาเอาเงินสร้างบ่
เฒ่าส่ำน้อยแล้วเป็นเพชรแสนแก้วนะครับ
เขาคือว่าแนวนั้น
ร่วมฐานให้พี่น้องเด้อ พิจารณานะครับ
เอาละครับ เอาคือฐานแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เลี้ยงก็สิทำการล็อกหางนะครับ สำหรับเฒ่าส่ำน้อยนะครับ
น้อย
เอาละครับ เฒ่าส่ำน้อยนะครับ 90% แล้วละนะครับ ในการล็อกหางนะครับ นี่คืออีกหนึ่งค่ายจากบ้านผักขะนะครับ ทีมงานของเฒ่าส่ำน้อยนะ
ที่บ่แม่นเงิน 500,000 ดอกเงิน 50,000
บั้งสุดท้ายปิดท้ายของปีของค่ายเฒ่าส่ำน้อยนะครับ มาลุ้นมาเชียร์นะครับ ให้กำลังใจทีมงานเฒ่าส่ำน้อยนำกันเด้อนะครับ มันๆ นะ
เข้าเริ่มราคาแล้ว
ครับ
เอาละครับ เฒ่าส่ำน้อยนะครับ 30 70 นะครับ นี่คือเลขกำกับนะครับ ขอให้มันหมานเด้อนะครับ สาธุ สาธุ อ่ะ มาลุ้นมาเบิ่งครับ มาลุ้นมาเบิ่งแล้วก็มาให้กำลังใจกันครับ สำหรับเฒ่าส่ำน้อย
อื่นนะครับ ไว้ด้วย พี่เลี้ยง
เอาละครับ เฒ่าส่ำน้อยครับ 100% แล้วนะ 30 70 ก็ขอให้มันหมานเด้อ
ฟังนั่นลบฐานนั้นนะครับ ฐานนั้นลบด้วยครับ ฐานนั้นลบด้วย พอดี แต่เครื่องบินกำลังติดเครื่อง เรียบร้อยนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานเฒ่าส่ำน้อยจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง
ไป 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 เอา เอา ไป ไป ไป
งามครับ โอ้สมกับเสี่ยเอ็ดนอนทานะครับ เสี่ยเอ็ดนอนหาไรบางนี่
ยกลูกยกยกลูกยก
เสือหมงนอนถ่า ใหญ่
เบียดลูกเบียด
ถ้าเบิ่ง โอ้ถาเอาเงินหมู่บ้าน1,000บ่ทันได้ โอ้ย อะยะเลยบ่ ทิศทางดีมาก
เอาลุ้นกันเลยมาดิ
ๆวางหางนิ่ม
นิ่งไม่ได้หมอ
นิ่ม
ครับ
โอ้ย ใส่หัวเป็นยกเครื่อง โยกเบาๆ
ได้ลุ้นกันละได้ลุ้นกันละมันหมานนะ
ปล่อยไปเลยดีมากๆ
เอาลุ้นกันเบิ่งกันครับกับเท่าซ้ำน้อย จังหวะแรกถือว่าสปีดออกไปแล้วก็
บังไฟโดมออนซอนเดย์บ่ครับ
วางหางได้สวยงาม
สุดยอดอีหลีครับ
บังไฟเท่าซ้ำน้อย
ครับโอ้เถ่าซ้ำหน่อยเนาะครับ
หกหุ่นขึ้นดีกว่านี้อีก
โอ้คุณเนาะครับเนาะ
ขาดหาย เพราะว่าเป็นบริสูง
มือนี้นะครับ ลุงหนูมือน้ำนะ นี่คือมือน้ำเก่า
มันคิดบาง
รุ่นรุ่นรุ่น
รุ่นได้ไหม 400นะผมว่า 400ขึ้นนะนี่
รุ่นรุ่น รุ่นรุ่นรุ่น รุ่น ลุงหนูนี่ก็คือ
เอาพานาถามไปก่อน
เขาเอิ้นว่าอย่างไรเจ้าของค่ายนะ นี่ก็คือลูกชายนะครับนี่นะครับ มือนี้ลงหน้าเอ้ยลงนุ่มเอง ลงหน้าลงหลัง
ยังไม่สรุปยังไม่แบเบอร์ครับดูกันไปเรื่อย
ลุ้นกันไปก่อนครับลุ้นกันไปก่อน
ๆ150ผ่านไป นาฬิกาจะเดินไปเรื่อยๆ
เอาละครับนี่คือบรรยากาศการลุ้นนะครับ การเชียร์ ของเถ่าซ้ำน้อยนะครับเบาดีวะ
230ผ่าน
230พันไป230พันไปแล้ว
ครับมีจังหวะโยกมีจังหวะเบานะครับ
30 70 ราคามันไหลลง เอาลุ้นกันครับลุ้นกันก่อนเด้อ มองไฟบ่เห็นก็เอาบรรยากาศไปก่อน
250ผ่านไป
250ผ่านไปมันบีบหัวใจนี่นะครับมองไฟอยู่นี่ เอาลุ้นกันไปก่อนครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ก่อน เรามันซอด เรามันซอด เรามันซอด
70 แล้ว
270 อีก 100 ได้บ่ ฮะ เนาะ สวัสดีครับ โอ้ย ลุ้น ลุ้น ลุ้นครับ นี่ นี่ มันไปเรื่อยๆ อยู่เนาะ มันเดินไปลมๆ อยู่ ติดลมแล้ว มันติดลมแล้ว เสีย เสีย เสีย
นี่เอาใส่แล้วพอดีหลอดก็มันก็เปลี่ยน
เอา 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 เอาให้ได้เด้อลูกเด้อ เอาให้ได้เด้อ นั่นนะครับ นั่นเด้อ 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 ขออภัยหาบ่เห็นหางบั้งไฟนะครับ เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศมันๆ ไปก่อน
เห็นกันเบิดนะครับ เห็นกันเบิดนี่ครับนี่
ครับ 15 คะแนน
ครับผม มาเบิ่งเลยครับ มาเบิ่ง
นี่ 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 นี่
300 นะครับ
เอา เอาให้ได้
20 ครับผม
อ่ะ
ครับ
ตอนนี้
330
30 แล้ว
30 ผ่าน
ครับผม
อ่ะ
นี่เห็นทุกคนนะครับที่นี่
บ่แพ้ดอก บ่แพ้ดอก แต่ว่าสิเปิดหมวกได้บ่ เรื่องแพ้บ่แพ้ดอก
40 ผ่าน
40 ผ่าน นั่นครับ นั่นครับ เบา
50 ผ่าน
50 ผ่าน
70 ใบมาครับ
นะครับ
มา ตอนนี้ 60 แล้วท่าน
80
เออ
80 ก็ก่อนโต
70 ผ่านไป
70 ผ่าน
เลข 80 ก่อนบางท่าน
ครับ ตอนนี้ผมขึ้นงอยอยู่เทิงปูน
ชัดเจนทุกวิครับ ชัดเจนทุกวิ เห็นกันทุกคนครับ สำหรับเฒ่าส่ำน้อย
แล้ว
ปิดฉากได้สวยงาม
เลขตรงๆ เลย บายใจครับ
ปิดฉากฤดูกาลได้สวยงามอยู่ อ่ะ กับชัยชนะ
มา 390
390 นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เชียร์นะครับ
ครับ
หวานเจี๊ยบ ลุ้น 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 กี่แตกกี่แตกเลย เอาละครับ อ่ะ พบพ้อกันในบั้งหน้า ปีหน้านะครับ สำหรับท่อห้าของเฒ่าส่ำน้อยเด้อ
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปเราจนจบ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องโดมออนซอนเดย์ไว้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป มันหมานนะ